และยังมีปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นให้เกิดอาการได้ดังนี้ ดื่มน้ำน้อยระหว่างวัน ภาวะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุล เช่น เสียเหงื่อมากเกินไป อาเจียน ผู้ที่มีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ หญิงตั้งครรภ์เนื่องจากระดับของแคลเซียมในเลือดต่ำ หรือการไหลเวียนของเลือดไปที่ขาไม่สะดวก กล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการใช้งานกล้ามเนื้อติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไป หรือได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อขาดการยืดหยุ่นทำให้ตึงเกินจนเกิดตะคริวได้ การนอน นั่ง หรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกนานๆทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก เมื่อมีอาการตะคริวตอนกลางคืนบ่อยครั้ง จนรบกวนการนอน มีอาการขาบวมแดงหรือผิวหนังเปลี่ยนแปลงไป และมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วย ควรพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินโดยเร็ว รับชมต่อได้ที่ Thonburi Hospital Channel